ผมมีเหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนรุ่นฉลองมณฑปมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองฝาบาทสภาพสวยนะ สวยเดิมนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่นะ ฉลองมณฑปปี 36 นะครับ ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อโอดนั่งเต็มองค์แบบนี้นะ รุ่นนี้ปลุกเสกดีมากๆนะปลุกเสกใหญ่นะครับ เกจิอาจารย์นะครับ หลายรูปเลย ดังๆทั้งนั้นนะ ในปี 36 มาร่วมพุทธาภิเษกนะ ก็อาทิเช่น หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อคูณปริสุทธโธแบบนี้นะ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงปู่ดีวัดพระลูก หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมแบบนี้นะครับ น่าเก็บมากๆนะเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับแล้วสภาพสวยนะ ปี 36 นะครับ เป็นพิธีใหญ่เลยของวัดจันเสนนะ ฉลองมณฑปองค์นี้นะได้เลี่ยมผมเปิดไว้ 250 บาทรวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปนะ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ เหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อโอดวัดจันเสน